สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภรณ์ สายทิพย์ชาแนล FC.TP ภรณ์ สายทิพย์สายเขียวนะคะ วันนี้จะพามาเก็บแตงนะคะ อย่างที่บอกนะคะก็ตามสโลแกนของเรานะคะ เพราะว่า ดูๆแล้วมันคงมันคงมีหลายพันนะคะ ถ้าดูจากหน้าจอนี้นะคะ จริงๆแล้วเราปลูกแตงแหละนะคะ แต่มันก็ปลูกอย่างอื่นผสมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ฟักทองนะคะ แล้วก็ ถั่วนะคะอันนี้ก็จะเป็นค้างถาวรนะคะ ที่เป็นลวดนะคะทำเป็นลวดไว้แบบนี้นะคะ ก็จะมีหนึ่งแถวสองแถวแล้วก็ สามแถวนี้นะคะ สามแถวนี้ เดี๋ยวเราเก็บเสร็จแล้วแล้วเราค่อยพูดถึง คุณประโยชน์ของแตงนะคะเขาปลูกยังไงอะไรยังไงนะคะ ดูแลยังไงแล้วก็ เก็บเกี่ยวอะไรยังไงนะคะ ประมาณนั้นนะคะบำรุงรักษายังไงอะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเก็บกันก่อนแล้วกันนะคะ เก็บได้แล้วก็เก็บได้แค่เข่งเล็กนะคะ หนักมากเดี๋ยวขนกลับ กลับบ้านไม่ได้นะเพราะว่าแปลงนี้มันอยู่ท้ายสวนนะคะโอเคเดี๋ยวเราเอากลับบ้านแล้วเราค่อยพูดถึง เกี่ยวกับแตงนะคะรายละเอียดของแตงทีหลังนะคะ อ่าโอเคอันนี้ก็คือที่เห็นข้างหน้าก็คือที่เราจะส่งนี่เป็นแตงร้านนะคะเป็นแตงร้านนั่นเองนะคะขนาดก็จะลูกเขาก็จะมีขนาดใหญ่นะคะใหญ่กว่าแตงแตงกวานะคะเพราะแตงมีสองประเภทนะคะแตงร้านกับแตงกวานะคะแตงนี้นะคะเขา ลูกหนึ่งเนี่ยเขาจะมี ประกอบไปด้วยน้ำนี่นะคะถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแตงนะคะถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นเส้นใยนะคะการปลูกนี้นะคะเราก็เนื่องจากแตงเขาเป็นไม้เถานะคะนั้นเราต้องทำค้างให้เขานะคะเพื่อเขาจะได้ ไต่ขึ้นไปแล้วก็เกาะขึ้นไปการเพาะเขาจะเพาะยังไงนะคะเราจะอธิบายแบบสวนเรานะคะเราเราก็จะใช้เมล็ด ของแตงนี่แหละนะคะพันธุ์ที่เราซื้อมาหรือเป็นเมล็ดที่เรา เก็บไว้นะคะตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะคะเราก็ใช้เมล็ดนั้นนะคะ หยอดลงไปในหลุมที่เราเตรียมดินเอาไว้นะโดยหลุมนั้นนะคะเราก็จะให้ห่างกันประมาณห้าสิบเซนนะคะแต่แต่บางครั้งก็ก็อาจจะเอ่อเจ็ดสิบเซนอะไรอย่างนี้นะคะแล้วการหยอดเมล็ดนี่หยอดยังไงนะคะเราก็จะหยอด เอ่อสามถึงสี่เมล็ดนะคะบางทีก็ห้าด้วยนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเราเกรงว่า หยอดไปแล้วบางทีมันมันอาจจะไม่ไม่งอกก็ได้นะคะจากนั้นเราก็รดน้ำนะคะรดน้ำทุกวันทุกวันทุกวันนะคะทุกวันละหนึ่งครั้งอะไรก็ว่าไปนะคะหลังจากนั้นนะคะประมาณสามวันนะคะต้นอ่อนก็จะงอกออกมานะคะต้นอ่อนก็จะงอกออกมานะคะก็จะดูนะคะห้าเมล็ดที่เราหยอดไปแล้วที่งอกที่ต้นอ่อนงอกมาแล้วนี่นะคะ เอ่อมีต้นอ่อนไหนที่ดูแล้วไหนที่ดูแข็งแรงที่สุดแล้วก็ตัดสินใจนะคะให้เหลือไว้สองต้นนะคะเอาที่อ่อนแออ่อนแอที่ดูแล้วเออไม่น่าจะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ถอนทิ้งไปเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นหลุมหลุมที่บอกว่าเหลือสองต้นแล้วก็รดน้ำธรรมดานี่แหละนะคะก็รดน้ำทุกวันทุกวันอะไรก็ว่าไปนะคะ นั่นแหละนะคะเป็นเวลาประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะคะเขาก็จะออกดอกนะคะ ออกดอกนะคะพอหลังหลังจากนั้นนะคะเราก็ พอออกดอกเสร็จเขาก็จะพัฒนาไปเป็นผลถูกไหมคะก็ประมาณสักหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็หรือไม่เกินสี่สิบวันนี่แหละนะคะผลเขาก็จะทยอยออกทยอยออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นรุ่นนะคะเป็นรุ่นมันเป็นพืชล้มลุกอะเนาะมันก็อยู่กับเราไม่นานนะคะดังนั้นเวลาเราเราจะปลูกนะคะหลังจากรุ่นนี้เสร็จนะคะพอเราเก็บ ผลผลนะคะสัก สัก ห้าครั้งสิบครั้งนะคะเราก็ควรจะลงรุ่นที่สองต่อเลยนะคะเพื่อที่จะให้มันทันกันนั่นเองนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดตอนนะคะสรรพคุณเป็นยังไงนะคะสรรพคุณเนี่ยนะคะเนื่องจากแตงกวานี้นะคะเขาจะเป็นยาเย็นนะคะเขาก็จะช่วยลดอุณหภูมิความร้อนในร่างกายของเรานะคะแล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายนะคะปรับสมดุลในร่างกายแล้วก็ลดกรดในกระเพาะได้ด้วยนะคะเขามีธาตุอะไรบ้างนะคะก็ประกอบไปด้วยธาตุเหล็กนะคะฟอสฟอรัสแล้วก็แคลเซียมแล้วก็มีวิตามินซีและมีวิตามิน บี นะคะอยู่ในนั้นด้วยนะคะแตงนี้นอกจากเขาจะเป็นอาหารนะคะเป็นเมนู ที่ ครัวไทยเราชอบรับประทานแล้วนะคะ เขายังมีสรรพคุณนะคะที่พูดต่อจากที่เป็นยาเย็นเมื่อกี้นะคะเขาจะมีประโยชน์เกี่ยวกับ ความงามด้วยนะคะอันนี้ผู้หญิงต้องผู้หญิงส่วนใหญ่จะรู้จักนะคะเขาชอบเอาแตงกวานี้มามาฝานนะคะมาฝานบางๆนะคะเอามาวางที่ตานะคะเวลา ใครก็แล้วแต่นะที่ขอบตาช้ำขอบตาดำหรือลดริ้วรอยอะไรก็แล้วแต่นะคะนั่นแหละนะคะก็สามารถจะช่วยได้บางคนเขาก็จะวางไว้ทั่วหน้าเลยนะคะเพื่อจะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ <coughs> แล้วก็กระจ่างใสด้วยเพราะว่าเขามีวิตามินซีนั่นเองเนาะนั่นแหละนะคะแล้วก็ ต้านอนุมูลอิสระนะคะชะลอริ้วรอยบนใบหน้านะคะบำรุงผิวหน้านะคะแล้วก็ลบถุงใต้ตาแล้วก็ลบรอย ลบรอย ดำใต้รักแร้ด้วยนะคะรักแร้ใครมีปัญหานะคะเมนูอาหารล่ะนะคะต้องพูดให้ครบนะคะเมนูอาหารก็ เเราจะพูดเฉพาะ ที่บ้านเราแล้วกันนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าบ้านอื่นเขาทำอะไรบ้างนะคะบ้านเราก็เมนูยอดฮิตก็คือ แตงกวาผัดไข่นะคะง่ายมากเลยนะคะอันนี้ต้มจืดนะคะต้มจืด หมูสับนะคะหมูทรงเครื่องยัดไส้นะคะและอย่างหนึ่งที่ประจำเลยนะคะก็จะมีทำสลัดนะคะเป็นส่วนหนึ่งที่เราใส่เข้าไปในสลัดนะคะสลัดสลัดผักนั่นแหละ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ตำแตงนั่นเองนะคะเพราะว่าอันนี้มันคือแตงร้านนะคะแตงร้านส่วนใหญ่เขาจะนำไปตำเพราะว่ามันผลมันใหญ่นะคะผลมันใหญ่ โอเคนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะข้าวผัดอะไรก็ได้นะคะส่วนใหญ่เขาจะเอาแตงกวาฝานฝานฝานวาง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 ไว้ข้างๆจานนะคะ หรือไม่นะคะเอออีกอย่างหนึ่งเมนูที่บ้านเราลืมลืมไปนะคะอันนี้เป็นเมนูที่ประจำมากๆก็คือเราก็จิ้มจิ้มน้ำพริกนั่นแหละนะคะจิ้มน้ำพริกเพราะว่าแตงกวาเขากินสดนั่นเองนะคะโอเค ก็ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆ love ทุกๆไลค์นะคะที่ให้การสนับสนุนกันมาตลอดนะคะก็อย่าลืมเช็คดูกระดิ่งของท่านให้เป็นสีดำด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ เราก็ เอาผ้าเปียกนะคะมาคลุมไว้แบบนี้นะคะเพื่อ ไม่ให้แตงเขา เพราะตอนนี้เรายังไม่ ตอนนี้เรายังไม่ส่งใช่ไหมคะเราต้อง เอาผ้าเปียกๆนะคะมาคลุมไว้ก่อน นี่นะคะ